สวัสดีครับวันนี้ JR กินเที่ยว Channel นะครับ เราก็ มาเที่ยวที่ ชายทะเล บางขุนเทียนนะครับ ก็ อากาศร้อนมากครับวันนี้ เรามาดูปลาโลมา ซึ่ง ไม่มีนะฮะเพราะว่าเขาปลาโลมามันจะมาก็ราวๆเดือน เห็นเขาว่ากันว่าจะมาก็เดือนธันวาคม อันนี้ก็บริเวณสะพานแดง มีปูปลา สะพานแดง เขาทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ในเขตกรุงเทพนี้ใกล้ๆนะฮะก็มาพักผ่อนกัน แบบมา รับ ลมทะเลอากาศบริสุทธิ์ นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพ อันนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่าสะพานแดง เป็นเขตจังหวัดสมุทรสาครแล้วล่ะครับ ถ้าเราเดินไปทางนู้นนิดนึง ก็จะเป็น บางขุนเทียน มีพันท้ายนรสิงห์ศาลนะครับ อันนี้ทะเลสงบเงียบ อันนี้เราก็พาเพื่อนๆก็มาดู แบบคร่าวๆนะครับ ถ้าจะมาก็ เสาร์อาทิตย์นะ หรือว่าตอนเย็นๆหน่อยเพราะว่าแดดมันจะไม่ร้อน ตอนนี้ร้อนมากแดด พอดีมันบ่ายๆด้วย นะเนี่ยทะเลกว้าง ก็มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับวันธรรมดานี่ก็มาเรื่อยๆนะอันนี้ก็บริเวณ สะพานแดง มีสถานที่ท่องเที่ยวก็หลายที่นะครับ อะไรล่ะ มีวังมัจฉามี อืมก็จำไม่ค่อยได้ละ เพราะว่าเรา ขับรถมาแล้วก็ <coughs> เข้ามาเรื่อยๆมีร้านอาหารนะ มีร้านอาหารมี มีร้านอาหารมี เป็นพวกอาหารทะเลนะปลาปูกุ้งหอยเยอะ อันนี้ให้ชมบริเวณทั่วๆไป ใช้เวลาสั้นๆครับคลิปสั้นๆ ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการนะมาพักผ่อนไม่ต้องไปไกลครับ ที่นี่ก็รู้สึกสงบเงียบดีแล้วก็ ไม่จุนจ้านอาหารการกินเยอะ คนก็มานะนี่ขนาดวันธรรมดานะครับเนี่ยเป็นวันพุธ คนก็มาเรื่อยๆ เพราะมันไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ ทะเลเวงกว้างแต่ไม่เห็นเรือนะ <coughs> เรือไม่ค่อยมีครับ ถ้าเป็นเทศกาลก็จะมีเรือสปีดโบ๊ทที่เขา ให้เช่า ไปดูปลาโลมา นี่นะ เรือสปีดโบ๊ทเที่ยวชมปลาโลมาไหว้พระกลางน้ำ โอเคครับ วันนี้เราก็ เอาตรงนี้ก่อน สะพานแดง